สวัสดีครับ ช่องพลายถุงเงินนะครับ วันนี้ พ่อฟานจะพามาดู วิถีชาวบ้านของเรานะครับ ว่าแต่ละวันแต่ละวันทำอะไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์คนแรกก่อนเลยครับ สวัสดีครับ คุณยายครับ ทำอะไรเนาะคุณยาย ทำอะไรเนาะครับ
สวัสดีจ้า
ฮะ
คนมันจ้า
กวนมันโอ้มันอะไรนี่เขาเรียกมันอะไรนี่
เรียกมันแซงจ้า
ได้เยอะยังนี่
แซงมากูยังไม่ได้เยอ
ไหนมันเป็นอู้คือหัวใหญ่แท้ อู้
อืม
มันแซง
อืม
โอ้ทำไม
เอาเนาะ
หัวใหญ่จังเลย
อืม
โอ้หัวมันแซงจะได้หัวใหญ่แท้ใส่เพิ่งได้หลายแล้วที่ยาย มากับหลานสองคน
มันก็หลานสองคนจ้า
โอ้ คนมันได้หลายแท้ โอ้ต้มแซ่บๆให้ถุงเงินกินน้ำแน่เด้อคุณยายเอ้ย
จ้า
โอ้ใส่เราต้นมันเป็นยังไงล่ะยายต้น ฮะโอ้นี่บ่ต้น
ตรง
โอ้ยามบางๆก็มากลนมัน
ระวังกัน
พาหลานมากลนมันไปต้ม
จ้า
โอ้ นี่แหละครับวิถีชีวิตของชาวบ้านเฮาครับเขาเป็นตาได้เกี่ยวง่ายบ่ล่ะแม่ เขาเป็นยังไงน้ำท่วมน้ำหยังบ่คุณแม่เอ้ย
ยังเกลือจ้าสวมอยู่จ้ามองสวมก็สวมื
ฮะ อ ม
มองก็สวมก็ว่าสวมมองว่าสวมก็กินยังเกลือก็เกี่ยว
อืม อืม นี่แหละครับชีวิตวิถีบ้านนอกเฮาครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะผู้เฒ่าเราก็มาหาก้นมัน
เกลือคุณนั่งจมกินไปเกลือ
ขุดเพียกขุดมัน อ๋อ ขายอยู่บ่ยายมันนี่
ขายผมไม่เคยซื้อก็ขาย
โอ้คุณแม่เพิ่นก็ขายก้นพร้อม
ต้องอะไรนะบอกกันครับ
โอ้นี่บ่เขี้ยมันนี่บ่คุณแม่นี่บ่ นี่บ่เขี้ยมันนี่
จ้าเนี่ยจ้าเที่ยวมัน
โอ้เขี้ยมัน ขึ้นจังซี่เนาะ โอ้หัวจะได้ใหญ่แท้ ให้จักกิโลเลยเด้อคุณยายเอ้ย
จ้า
โอ้เดี๋ยวนี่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 พ่อแล้วนี่พ่อแล้วนี่ นี่พ่อแล้วนี่ พ่อแล้วโอ้อยู่จังซี่
พออีกจ้า
โอ้อยู่จังซี่ตัวนี้มันนี่ คนอีกเบิ้ง ไปละไปตามหากมันนั่นสิ
อืม
นั่นที่หากยาย
คนตามหาข้างล่างเนี่ย
โอ้ยคือหลายแท้วะ หูบอลกลแล้วบาทที่นี่โอ้นี่ว่าแม่นห้อยแม่นห้อยหมดที่นี่
อืม
นี่ห้อยยายคุณยายกันมา หมดเลยตัวนี้แม่ กลหมดเลยตัวนี้
อืม
โอ้ห้อย
คนมันเป็นหัวคน
ห้อยกล เห็นบอลกลมั่นแล้วบัดที่นี่พอฟ้านจะพา เห็นบอลกลแล้วบัดที่นี่
หาหา
อืม โอ้คนมันเบิ่ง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 สิเบิ่งก่อนจับหัวเบิ่ง ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งนี่ น้ำเบิ่งเบิ่งนี่ นี่น้ำเบิ่งเบิ่งวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ อืมอย่าถ่ายแต่สร้างดุหลาย
อืม
อืมเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งคุณเฒ่าคนมันเอาหากนี่ไหมบ่มีที่หากนี่
มองหัวแก้ว
เอาเบิ่งอันหากนี่เบิ่งทีเหนียว เบิ่งเบิ่งมันอยู่จังได
เป็นยังไงยายยาย
แม่แม่เอฟ ซี เขาอยากเบิ่ง
ยายกดมัน
เออแม่แม่ เอฟ ซี เขาอยากเบิ่ง โอ้เขาเอิ้นมันหยังอะเกาะฮะ
มันแซง
มันแซงโอ้คนอื่นมันมันแซง มันแซง
แซง
เบิ่ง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 คุณแม่คนตัวนี้ก่อนเบิ่ง โอ้ โอ้มาเบิ่งวิถีผู้เฒ่า เราเฮ็ด
เบิ่งเบิ่งหาหัก เบิ่ง เบิ่งมันแกงจ้า
อืมเอาเอาเบิ่ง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 สิเบิ่งก่อนนี่จักหัวก่อนเนี่ย โอ
เอ้ยหัวอ้อก ไม่เดี๋ยวเบิ่ง
นำเขาปรุงเขาปลามาหาคุณแม่เลยนี่มาหาเบิ่งปลามัน มาก้นดนเลยบ่อีแม่นี่
คนโดนเจอแล
โอ้
ว้
โดนเติบเราได้
แต่เชื่อสิคนเห็นหัวมัน
หลายเติบอยู่ตัว นี่เบิ่งบักลาเบิ่งเบิ่งโอ้ เบิ่งมีแต่หัวใหญ่ๆเลย
เพราะว่าหัวมันอยู่หม่องใด
คนจะได้ได้งามแต่พุ่น พุ่นนี่เกือบเครื่องกระตาแล้วตัวนี่แม่
อืม
เกือบเครื่องกระตาแล้วโอ้ เห็นแล้วตัวบนก้นมันแซงนี่แม่ บัดที่เฮาฮู้แล้วมันอยู่บนใดบัดนี้นี่ นี่เบิ่งคุณยายคนก่อนเบิ่งเบิ่งนำเบิ่งก่อนจับหัวอีกก่อน แต่สิท่าไปเบิ่งอีกยายอีก
แรง
อืมเบิ่ง ยายรุ่นอีกก่อนมายายรุ่นเราเฮ็ดหยังแล้วก็ยายไอ้ จอมเราเฮ็ดหยัง ไอ้จอมเราอยู่บ้านอยู่บ้านนี่เราเฮ็ดอีหยังแน่
อืม
ตอนช่วงนี้ช่วงทาเกี่ยวเขาโอ้เดี๋ยวเห็นหัวไหมโอ้ โอ้พอแล้วพอแล้วโอ้นี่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  นั่นก็หัวหนึ่งดินั่นยาย
อืมอืม
โอ้น่ะดินั่นดินั่นดินั่นนั่นนั่นอย่าสับเลยโอ้หัวใหญ่เลยนี่ โอ้ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาดหัวนี่หัวเดียวนี่อิ่มเลยตัวนี้ เบิ่งลาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอามาเบิ่งเบิ่งนี่โอ้ยหัวนี่หัวเดียวอิ่มเลย ปาดโถ
อืม
เอาเอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกย้ายไม่อีกบาทที่นี่น้ำบ้านเฮาแต่ละย้ายนี่เฮ็ดอีจังไดนี่หาไปเรื่อยย้ายเราก็คนหาไปเรื่อยเนาะ
หาไปเรื่อ้ย
โอ เขี้ยมัน
ก็ได้เงินดอก
เออ
คุณยายจอมเฮ็ดอีหยังน้อยเนาะ
เขาทาน เขาทาน
โอ้เผาถ่านไม่ดังเอง
อืมหลังเอง
บ่ซื้อเลยตัวนี้
ว่า
โอ้บ่ซื้อเลย
บ่ซื้อเลย
โอ้ยซื้อให้เขาเจ้าได้เงินแน่ก็บ่ซื้อเนาะ เบิ่งเพิ่นเผาถ่านไว้ใส่เจ้าของครับ คุณยายจอม นี่แหละครับวิถีบ้านเฮาครับผม ก็จะเฮ็ดประมาณนี้แหละครับบ่ต้องซื้อเขาครับผม ก็จะเฮ็ดนิดๆน้อยๆพุ่นกองฟืนเพิ่นท่าเตรียม เตรียมไว้ที่นอนนั่นของใหญ่ๆอ่ะเนาะ
อืมเดี๋ยวเราจะท้อ
โอ้พ่อใหญ่ผู้มันแม่นค่อยๆอยู่นี่เราหาฟืนหาหยังได้หลายตัวนี้
อืม
เอา ครับออกจากอันแม่ใหญ่จอมเราสิพาไปหาอีกแม่ใหญ่นึงอีกเอา แม่ใหญ่ใดอีกเนาะไปขี่มอไซค์ไปเรื่อยๆก่อนพ่อแม่ใหญ่ใดก็สิทายแม่ใหญ่นั่นละบัดที่นี่ ครับเราก็จะพาไปดูอีกนะครับ ไปดูคุณยายอีกนะครับผม อีกหนึ่งคุณยายนะ ว่าจะทำอะไรกันบ้างอ่าออกจากคุณยาย มาเราจะพาดูวิถีชีวิตบ้านเรานะครับผมดูวิถีชีวิต ชาวบ้านของเรา อ้าวเจอแล้วครับนี่หนึ่งท่านแล้ว อ้าวมาหาคุณยายก่อนครับ
ใส่บ่ทายเอาลูก
อ้าว
พาลูกคือบ่มีให้แน่เว้ย
อ่าอันนี้คุณยายลุนของเรานะครับคุณแม่ลุน เฮ็ดอีหยังเนาะคุณแม่รุ่นนี่เนาะ
ข้อสาดตัว
พ่อศาสตร์อีกแล้วเอาไม่ละเด้อรอบสองนี่ เอาไม่ได้หลายแน่นี่
มันเป็นรอยพื้นพุ่นละเนาะ
ได้ร้อยผืนเลยเลยโอ้เบิ่งไล่ โอ้เฮ็ดไล่จะได้ในงามนี่แหละสายตาดีอยู่ตัวนี้ผู้เฒ่านี่
ล่มอันนี้ไหม ล่มอันพัดตากูแม่เหี่ยว
โอ้ผู้เฒ่านี่ยังตาดีอยู่ตัวนี้
สิใส่แว่นพอมึงจะมาถ่ายเรื่องมันสิแว่นไง
เออนี่
บ่ใส่แว่นมัน
เบิ่งเบิ่งเราใส่หอดแวนได้นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเราโก้ว่าโก้นี่เบิ่งเบิ่งนี่
ล่มพัดตา
ว่านี่แม่รุ่นเฮาพุ่นน่ะ
บ่ใส่แว่นก็ล่มพัด
ว่าน่ะบ้า แว่นตาแฟชั่นอย่างดี โอ้ แว่นตาแฟชั่นใส่
ใส่บังลมพัดลม
ยังงามอยู่เหมือนเดิมเนาะใส่แว่นตาเข้าไปยังงามอยู่ยังสวยอยู่เหมือนเดิมเลยคุณแม่ของเรา
แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงวัดสิ้
โอ เอาเอาเอามาเบิ่งวิ
สุขภาพแข็งแรงเด้
มาเบิ่งวิธีของเพิ่นตำศาสตร์เด้อครับเด้อนี่
อ พ่อศาสตร์ตำศาสตร์
วิธีของเพิ่นตำศาสตร์ว่าล่ะ ว่าล่ะเอา
ตำศาสตร์พ่อศาสตร์ เฮ็ดผู้เดียวทำผู้เดียวนี่ตัว
โอ้ผือ ผือก็งาม
เขาเอิ้นกุกเขาเอิ้นไทย
โกโอกกเขาเอิ้นกก
เออ
อ
ลาวเขาเอิ้นืคือคือหมู่เด่น
ม อืมอืม
ไหลนั่น หมดแล้ว เขาเขาเบิ่งอยู่สิอันมึงเฮ็ดจัง
นี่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 เบิ่งตัวแม่ เอฟ ซี เราอยากเห็นวิถีชีวิตของบ้านเฮาเป็นจังได
บอก จังซี่ล่ะคุณแม่เอ้ย
นี่ล่ะอืม
ทำจังซี่ล่ะ
หลังจากเกี่ยเฮ็ดนาเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็รอเกี่ยวข้าวอยู่
ท่อสาดท่อ
ก็อยู่ช่วงว่างๆเนาะช่วงนี้ช่วงว่างๆก็จะทอเสื่อทอสาด
ไม้ ท่อไม้ฉัน
จังผู้หนึ่งก็เฮ็ดเผาทงเผาถ่านผู้หนึ่งก็ก้นหมอกก้นมัน
อันนี้ก็ท่อสาดท่อัไม้
คร บผมกินข้าวเที่ยงแล้วบ่คุณแม่
มึงบอก มึงบอกไปถ่ายอันนี้เสีย
คุณแม่กินข้าวเที่ยงไปแล้วมื้อนี้
บ่
เอ
เหี่ยวบ่ไปถ่ายมันเสีย
อ คือสู่แท้
พวกไหมไปเอา
เออเอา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 
บ้านนอก
ผมตอนนี้เราก็จะพามาหาอีกยายอีกท่านหนึ่งเนาะครับเนาะคุณยายอีกท่านหนึ่งเราเฮ็ดอีหยังเนาะมาเบิ่งกันครับมามาดูกันครับผม แกทำอะไรเนาะเนาะคุณยาย
แกงไหม
โอ้คุณยายของเรานี่แหละครับคนแก่ๆบ้านเราก็จะทำอย่างนี้นะครับบ่มีคนขี้คร้านในบ้านนี้
เขาเอา
มีแต่ผู้ขยันขยัน เบิ่งคุณแม่แกงหยังนี่แม่
แกงไหม
โอ้แกงไหม
แกงไหมอัน
ไหมไปตำอัน
ไว้ ตำผ่าเขามา
ทำเสือทำผ้าขม่า ทำผ้าถุงเนาะโอ
ผ้าถุง้
นี่ครับนี่ นี่วิธีของแม่เพิ่นกับปั้นสมัยก่อนเนาะ เพิ่นก็จะเพิ่นก็จะเฮ็ดประมาณนี้แต่ว่าซุมื้อนี้เป็นเครื่องจักรเครื่องหยังหมดแล้วเนาะ
อันโบราณ
แต่ว่า เอ่อโบราณอันนี้สูตรโบราณอันนี้เขาเอิ้นอีหยังล่ะแม่อันแม่หมุนๆนี่
ใน
ฮะ
ในปันไหม
โอ้เขาเอิ้นในปั้นไหม
จ้าในปันไหม
โอ้ แนวปั้นไหมนะมันโอ้นี่นี่นี่ หาเบิ่งได้ยากเด้อครับเด้อซุมื้อนี่ครับหาเบิ่งได้ยากอยู่ครับ อืมเพราะว่าเริ่มจะหายกันหมดแล้วไอ้ในปั้นไหมนี่ เพราะว่าซุมื้อบะอันสมัยนี้ซุมื้อเด็กน้อยบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ดอกเนาะแม่เนาะอันนี้เนาะ
แม่นอยู่บ่ฮู้ดอก
ซุมื้อฮู้แต่เข้าตลาดเนาะ
แม่นอยู่
เข้าไปตลาดเลยเอ
<laughs> ฮู้แต่สำเร็จล่ะ
อเข้าไปตลาดเลย
ฮู้แต่สำเร็จเขา
ครับ เออเพิ่นจะเข้าไปตลาดอย่างเดียวเลยอยากได้ลายใดซื้อได้ซื้อใส่เลยซุมื้อ นี่นี่คือวิธีอ่าที่เฮาจะได้เสื้อได้ผ้าสมัยก่อนเฮาก็ คุณแม่เพิ่นก็จะเฮ็ดประมาณนี้เนาะครับเนาะเฮ็ดผ้าขม่าผ้าแพรไปหยิบ
ผ้าถุงล่ะ
หยิบสิ้นหยิบผ้าสรงเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
นี่แหละครับผม นี่แหละครับชีวิตเอ่อวิถีชาวบ้านของเฮานะครับเนาะ
เออชนบทของเรา
อืมชนบทบ้านเฮา ม่อนม่อนไอ ไอตัวอิหยังนะไอ
ม่อน
ม่อนไอที่ม่อนกินนะตัวตัวนั่นน่ะบ่ได้เลี้ยงเนาะ
มใบม่อนใบม่อน ใบม่อน
ตัวนั่นน่ะนะตัวอิหยังนะ
ตัวม่อน
เออตัวม่อนยังบ่มีเนาะมีหรอบ่
นี่ละเลี้ยงเลี้ยงได้แล้วก็มาบ่มีแล้วมีแต่บ้านแค้นล่ะ
เดี๋ยวนี้บ่มีโอ
คันไปทายบ้านแค้นมันแม่นอยู่
้ อืมครับครับ
เจ้าอันนี้ หมดรุ่นมาแล้วนี่
เหมือนหลุนมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็มีตัว
จะจะจะเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ครับว่าก่อนสิมา มาเป็นแบบนี้มาเป็นได้เป็นหยังนี่เขาเลี้ยงมาจังไดจังไดเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
เราไปใส่จังไดเนาะวิธีการเนาะแต่มื้อนี้ก็เอาซ้ำๆนี่ไปก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ ไปถ่ายบ้านแค้นเขา
ครับ ครับผมอ่าก็ มื้อนี้ก็คงสิจบคลิปนี้เนาะครับผมวิถีชีวิตบ้านเฮา อ่า สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องพลายถุงเงินของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ